เฮ้กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้ากับ Book Review เล่มนี้คือบริทท์มารีอยู่ตรงนี้ บริทท์มารี was here จากนักเขียนขวัญใจคนเดิม Fredrik Backman เข้าเรื่องเลยละกัน หลังหนังสืออะมีประโยคข้างล่างเขียนเอาไว้ว่าเธอเพียงอยากให้ใครๆรู้ว่าบริทท์มารีนั้นมีตัวตนและตอนนี้บริทท์มารีอยู่ตรงนี้ก็ตามชื่อเรื่องว่าบริทท์มารีอยู่ตรงนี้ขอเล่าก่อนก็คือว่าเล่มเนี้ยจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากยายฝากบอกว่าขอโทษเลยคือ setting อะบริทท์มารีคือหนึ่งคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับเอลซ่ากับยายเนื้อเรื่องอะจะเป็นไทม์ไลน์ต่อกันเลยก็คือจบเล่มของเอลซ่าปุ๊บก็เป็นเล่มบริทท์มารีต่อซึ่งไม่จำเป็นต้องอ่านเล่มเอลซ่าก่อนก็ได้แต่ถ้าอ่านได้อาจจะดีมากเพราะว่าจะรู้เบื้องหลังของบริทท์มารีอยู่พอสมควรจะเห็นความ <laughs> จะเห็นนิสัยบริทท์มารีชัดเจนขึ้นจะมีความน่ารำคาญของบริทท์มารีความที่เราอ่านแล้วแบบ อย่างเงี้ยอยู่ก็จะมีปมของบริทท์มารีอีกนิดนึงก่อนที่เราจะมารู้ในเล่มเล่มนี้เรื่องย่อของเล่มนี้ก็คือในวัยหกสิบสามปีบริทท์มารีกำลังจะตัดสินใจที่จะเริ่มใช้ชีวิตใหม่ในเรื่องก็คือว่าสามีของบริทท์มารีเนี่ยชื่อเคนต์ก็อยู่ด้วยกันมานานน่าจะเป็นสามสิบปีอะไรทำนองนี้แล้วอยู่ๆก็ความแตกว่าเคนต์น่ะนอกใจมีผู้หญิงที่สาวกว่าสวยกว่าเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยบริทท์มารีก็เลยตัดสินใจที่จะก้าวออกมาจากณจุดๆนั้นแล้วก็เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตใหม่ซึ่งพอแยกทางกันแล้วบริทท์มารีก็คิดว่าต้องหางานทำเพราะว่า <laughs> เคยอ่านข่าวเจอว่ามีผู้หญิงตายในแฟลตตัวเองแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งกลิ่นศพเริ่มลอยเน่าออกมาจากบ้านแล้วบริทท์มารีก็เลยคิดว่างั้นเราต้องมีงานทำเพราะว่าถ้าเราหายจากการทำงานไปแบบหายไปจากที่ทำงานสักสองวันสามวันอะต้องมีคนรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติแล้วก็จะมาหาเราโดยที่คือจะรู้ว่าเราหายไปแล้วมาหาไม่ใช่ว่ากลิ่นศพเราเหม็นจนคนอื่นถึงรู้ต้องต้องเข้ามาตรวจอะไรทำนองนี้แล้วก็จับพลัดจับผลูได้เป็นโค้ชของทีมฟุตบอลในชุมชนเล็กๆที่ชื่อว่าบอกคือเราไม่แน่ใจการออกเสียงอะไรอย่างงี้นะแต่ในภาษาไทยมันคือบอใบไม้ออ่างรอเรือกะลันกอไก่แล้วบอกเนี่ยเราขอเรียกว่าบอกนะเป็นชุมชนที่เหมือนใกล้จะตายเต็มทีแล้วทุกอย่างแบบถูกปิดตัวลงไปหมดสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วบริทท์มารีก็กำลังจะไปเป็นโค้ชของทีมฟุตบอลในนั้นเราพูดถึงชุมชนบอกที่จะไปอะทีมนักฟุตบอลที่บริทท์มารีจะไปเจอคือเป็นทีมเด็กๆทีมเยาวชนพอไปเจอเด็กอะมันก็จะมีความน่ารักของเด็กๆความใสซื่อความไร้เดียงสาความอารมณ์เด็กแล้วก็จะไปเจอบริทท์มารีคุยกับเด็กเล่นกับเด็กเด็กก็จะมีหลายแบบแล้วเรื่องเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ที่ทั้งผู้ใหญ่กับเด็กผู้ใหญ่กับวัยรุ่นผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ด้วยกันอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เป็นซีนอารมณ์แบบเราอารมณ์ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมี <laughs> ตอนท้ายๆหน่อยที่จะแบบจุกอยู่เหมือนกันช็อกอยู่เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นก็จะมีมาเป็นระลอกระลอกที่จะเป็นเล่นซีนอารมณ์หนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นความซึ้งความเศร้าแต่โดยรวมๆก็สนุกดีแรกๆอ่ะไม่ได้ติดมากแต่ว่ามีช่วงท้ายๆอ่ะที่แบบเรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นก่อนจะถึงซีนอารมณ์อย่างเงี้ยเราจะเริ่มอินเริ่มผูกพันการรู้จักตัวละครมากขึ้นตัวละครคือมีมิติมีมิติมากแล้วเราค่อยๆไปดูมิติของแต่ละตัวของแต่ละคนอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มอินเหมือนเป็นหนึ่งคนในชุมชนบล็อกเออแล้วก็สนุกแล้วจะเริ่มแบบไม่อยากวางไม่อยากวางอะไรเงี้ยรู้ตัวอีกทีก็เอ้ยฉันอ่านจบแล้วนะเนี่ยเป็นทำนองนี้ไปแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ว่าที่บริทมารีบอกว่าอ่านเจอข่าวว่ามีคนตายเราไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยซึ่งพอยเนี้ยที่บริทมารีเอามาพูดถึงอะคือไม่ใช่ว่ากลัวตายแล้วไม่มีใครรู้นะอันนี้คือไม่ถึงกับ spoil หรอกแต่ว่าเป็นนิสัยที่ที่เดี๋ยวจะเจอเปิดเรื่องมาก็จะเจอเลยนิสัยของบริทมารีที่เป็นคนรักสะอาดมากเรียบร้อยมากจะไม่ทำอะไรที่ที่รบกวนคนอื่นอะดังนั้นเรื่องเรื่องกลิ่นเน่าของศพที่กระทบเพื่อนบ้านเงี้ยบริทมารีรับไม่ได้เพราะมองว่าไร้มารยาทมากๆแบบไม่ซีวิไลซ์เลยการที่จะมีกลิ่นของเรากลิ่นเน่าลอยไปอะไรเงี้ยอันนี้คือ point ที่บริทมารีมองแล้วบริทมารีเป็นคนที่ระเบียบจัดมากๆจัดแบบจัดมากอะไรเงี้ยจนบางทีเราจะรู้สึกแบบมันเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งหมดก็มีที่มาที่ไปคือไปอ่านเล่มนี้เราจะเข้าใจคือบริทมารีน่ารำคาญไหมก็มีบ้างแต่จะไม่ใช่น่ารำคาญที่ทำให้เราแบบปวดหัววุ่นวายจังทำไมถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ทำนองนั้นจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหกำหมัดอะไรเงี้ยเท่าไหร่สำหรับเรานะเพราะเราก็รู้จักบริทมารีมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะมีความเห็นใจอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าอ่านโดยมีความเห็นใจบริทมารี มาก่อนแล้วมาโดยเบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้ว point ที่เราชอบในเล่มเนี้ยก็คือว่าเหมือนตลอดชีวิตอะบริทมารีใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นแล้วการที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คือบริทบริทมารีไม่เหลือใครแล้วที่จะให้ใช้ชีวิตเพื่อคนนั้นอะตอนนี้มีแต่ตัวเองแล้วดังนั้นทุกอย่างจะเป็นการเหมือนการเริ่มทำเพื่อตัวเองพูดถึงนิสัยเพิ่มเติมของบริทมารีดีกว่าบริทมารีเป็นคนที่เหมือนเขาใช้ชีวิตคล้ายๆกับว่ามี pattern เดิมๆของแต่ละวันอะไรเงี้ยซึ่งหลักๆก็คือแบบการทำความสะอาดการจัดตรงนู้นตรงนี้จัดอันนั้นอันนี้แล้วก็จะมีของที่แบบชอบใช้ประจำอย่างเช่นที่เช็ดกระจกน้ำยาเช็ดกระจกต้องยี่ห้อนี้แล้วก็อุปกรณ์ item ประจำตัวของบริทมารีก็จะมีเบกกิ้งโซดาเพราะว่าทำความสะอาดได้สารพัดประโยชน์ก็น่าสนใจอะแล้วเราจะไปรู้ว่าทำไมบริทมารีถึงเป็นคนที่รักสะอาดขนาดนี้ทำไมถึงได้ระเบียบจัดขนาดนี้เขามีที่มาที่ไปมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบริทมารีถึงเหมือนไม่เคยใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเลยก็จะเข้าไปรู้จักกับบริทมารีวัยหกสิบสามพาไปตั้งแต่แบบสมัยยังวัยรุ่นสมัยนู่นนั่นนี่ก็จะมีให้เราได้เข้าไปดูอยู่รู้สึกว่าเออเห็นเห็นใจอ่ะน่าสงสารมากแล้วเรื่องเนี้ยคือเราชอบเด็กๆด้วยก็มี ก็จะมีเด็กบางคนที่จะคล้ายๆกับเอลซ่าในเรื่องยายฝากบอกว่าขอโทษก็จะโตๆหน่อยแบบตัวเล็กๆอายุน้อยๆแต่ว่าความคิดความอ่านโตอะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นการที่เด็กๆพยายามเล่นกับโค้ชซึ่งก็คือบริทมารีที่ไม่รู้จักเรื่องฟุตบอลอะไรเลยไม่รู้จักไม่เคยดูอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ๆได้มาเป็นโค้ชก็จะมีเรื่องการดูแลเด็กเล็กๆน้อยๆน่ารักอ่ะมันมีฉากเล่าให้ฟังมันไม่ไม่ถึง spoil หรอกคิดว่านะก็เด็กตัวเลอะจะเข้าบ้านที่บริทมารีอยู่เด็กจะขอเข้าไปดูฟุตบอลแต่ว่าวันนั้นฝนตกแล้วเด็กก็เล่นบอลมามันมีโคลนเลอะอะไรเงี้ยบริทมารีก็ไม่ได้อยากให้เข้าเพราะว่าตัวเลอะสุดท้ายบริทมารีก็เลยต้องไปหาชุดมาให้เปลี่ยนแล้วก็เอาพวกนี้ไปซักให้แทนอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งดูฟุตบอลกันก็รู้สึกว่าเออเป็นภาพน่ารักลองนึกภาพตามแล้วก็แบบบริทมารีเนาะคนที่ไม่ค่อยจะยุ่งกับใครคืออะไรที่สกปรกจะแบบไม่เอาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็โอเคยอมให้เด็กมานั่งลองถามพูดคุยก็เป็นการเรียนรู้เริ่มเป็นการเห็นบริทมารีเริ่มเปิดใจคุยกับคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็บริทมารีเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรง <laughs> คือบริทมารีอ่ะเข้าสังคมไม่เก่งเพราะว่าแทบจะไม่เคยเข้าสังคมเลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับสามีมีอะไรก็สามีเป็นคนพูดเป็นคนเข้าสังคมเหมือนถ้าเป็นงานที่ดูแลคนข้างนอกคุยกับคนข้างนอกเนี่ยก็เป็นเคนทำแต่ว่าบริทมารีก็จะเป็นเรื่องในบ้านการรักษาความสะอาดการทำอะไรเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกของเคนอันเนี้ยบริทมารีก็จะมองว่าอันนี้คือหน้าที่ของบริทมารีดังนั้นการที่จะออกมาใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็มาผูกมิตรไมตรีกับทุกคนรอบข้างอะไรเงี้ยเราจะเห็นความลำบากนิดนึงของบริทมารีความพยายามที่จะสรรหาคำมาพูดกับคนนี้ว่าควรจะพูดว่าอะไรซึ่งความตรงของบริทมารีอ่ะคือบางทีไอ้อย่างงี้มันมีในบทเนี่ยก็คือบริทมารีจะคุยกับเจ้าหน้าที่จัดหางานแล้วเขาตัดผมสั้นบริทมารีก็ชมว่าผมคุณน่ะแบบดูดีมากเลยนะแบบชมว่าเหมือนคุณหัวสมัยใหม่มากเลยนะที่กล้าตัดผมสั้นขนาดนี้เอเจนก็ต้องแบบรู้สึกดีแล้วบริทมารีก็ตอบว่าแบบคุณกล้ามากเลยถึงแม้ว่าหน้าผากคุณจะกว้างมากอย่างเงี้ยซึ่งในตัวบริทมารีคือบริทมารีมองว่ามันคือคำชมว่าคุณกล้ามากนะแม้ทรงผมเนี่ยจะไม่เข้ากับหน้าผากหรืออะไรเงี้ยเนี่ยคือ skill การพูดตรงๆของบริทมารีแล้วบริทมารีก็จะรีบแก้ตัวต่อว่าแบบไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะไม่ใช่ว่าจะว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆบริทมารีก็เจตนาแบบนั้นจริงๆแต่ว่าเขาแค่เหมือนยังเลือกใช้คำไม่ถูกหรืออะไรเงี้ยซึ่งในเล่มก่อนหน้านั้นนะถ้าอ่านยายฝากบอกว่าขอโทษอะเราก็จะรู้สึกว่าบริทมารีกวนละ <laughs> เหมือนกวนประสาทว่ะเหมือนว่าแย่แต่พอได้มารู้จักจากเรื่องเนี้ยเราก็เลยรู้ว่าบริทมารีไม่ได้แย่นะไม่ได้กวนเป็นสิ่งที่บริทมารีคิดจริงๆแล้วก็พอเห็น react หรืออาจจะนึกได้ว่าอาจจะไม่ควรพูดหรือเปล่าก็เลยต้องรีบย้ำว่าแบบเออหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะหรือแบบพูดจริงๆอะไรเงี้ยก็น่าเอ็นดูอ่านไปสักพักเริ่มรู้จักเริ่มรู้จักบริทมารีมากขึ้นก็จะเอ็นดูจะเข้าใจเล่มนี้อบอุ่นหัวใจเหมือนเดิมตามสไตล์ Fredrik Backman เหลืออีกเล่มหนึ่งที่จะไปอ่านก็คือใช้ชื่ออูเว่แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกมันต้องได้อ่านแหละถ้าชอบขนาดนี้แล้วก็น่ารักเรื่องนี้ก็มีสีสันเยอะสีสันเรื่องของเด็กๆสีสันจากบริทมารีกับจากเพื่อนที่มาเจอในนี้มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเราขำไปตลอดแบบหลุดขำความตรงของคนนั้นความตรงของคนนี้ปมของคนนี้คนนั้นที่โอเห็นผิวเผินอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าลึกๆเขาก็มีปมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออครบรสเป็นนิยายที่ได้ความรู้สึกอิ่มเอมใจอะไรเงี้ยหลายอย่างแล้วก็เด็กๆน่ารัก <laughs> บริทมารีก็ ก็มีความน่ารักอยู่ อยากให้ลองไปอ่านดู และนี่ก็คือรีวิวเรื่องบริทท์มารีอยู่ตรงนี้ของ Fredrik Backman แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็รอติดตามชมกันได้นะแบบนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย